ค่ะสำหรับข้อ 2 นะคะ โจทย์กำหนดให้ y เท่ากับ square root x ยกกำลัง2บวก 4x ลบ1โอเคสำหรับข้อนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำอันดับแรกเลยก็คือ จะต้องจัดรูปในส่วนของฟังก์ชันตรงนี้ใหม่นะคะ ให้อยู่ในรูปของฟังก์ชันที่มันเป็นเลขยกกำลังเนาะ ก็คือเปลี่ยนจาก square root นะคะ ให้เป็นเลขยกกำลัง ในส่วนของข้อนี้ก็ทวนโจทย์ก่อนนะคะ ก็จาก y เท่ากับ square root x ยกกำลัง2บวก 4x ลบ1จัดรูป square root ใหม่ให้เป็นเลขยกกำลังเนาะ ก็จะได้ตัวชี้กำลังนะคะเป็นเศษส่วน ข้อนี้ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง2บวก 4x ลบ1ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน2โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ข้อนี้ให้หา dy by dx เนาะ เราก็ทำการ diff ทั้งสองข้างนะคะ ก็จะได้เป็น dy by dx เนี่ย เท่ากับด้านขวามือก็คือจะเป็นการ diff ฟังก์ชันของ x ยกกำลัง2บวก 4x ลบ1ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน2ตัวนี้จะเป็นการ diff ในส่วนของฟังก์ชันที่เป็นเลขยกกำลังใช่ไหมคะ ทฤษฎีที่เราจะเอามาใช้ในการ diff ครั้งนี้ก็คือจะเป็นทฤษฎีที่ 7 อยู่ในรูปของ diff นะคะ u ยกกำลัง n จะเท่ากับ diff ตัวชี้กำลังลงมาเนาะ ตามด้วยฟังก์ชัน แล้วฟังก์ชันนี้ตัวชี้กำลังจะลดลง 1 เป็น n ลบ1นะคะ จากนั้นก็ diff ในส่วนของ du by dx นะคะ ซึ่งข้อนี้ u ของเราคืออะไร u ของเราก็คือ x ยกกำลัง2บวก 4x ลบ1อันนี้คือ u แล้ว n คืออะไร n ก็คือเศษ1ส่วน2เดี๋ยวเราก็แทนค่าตรงนี้ลงไปนะคะ โอเค แทนค่าตามสูตรตรงนี้ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน2เนาะ คูณกับฟังก์ชันของ u นะคะ u ก็คือ x ยกกำลัง2บวก 4x ลบ1ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน2ลบ1อันนี้ตามสูตรนะคะ แล้วก็ diff ด้วยในส่วนของฟังก์ชัน u แทนค่าไปนะคะ ก็คือ diff x ยกกำลัง2บวก 4x ลบ1แบบนี้ จากนั้นมาดูที่ตัวข้างหน้าก่อนนะคะ ดูที่ตัวชี้กำลังเนาะ ลบกันแล้วเหลืออะไรนะคะ ตัวนี้มันอยู่ในรูปของการลบกันของเศษส่วน เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน 1 ตรงนี้ไม่เขียนตัวส่วนแปลว่ามันส่วนด้วย 1 ทำตัวส่วนให้เท่ากันก็คือนำ2ไปคูณเนาะทั้งเศษและส่วน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน2ลบด้วยเศษ2ส่วน2ค่าที่ได้ก็ได้เท่ากับลบเศษ1ส่วน2โอเค ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณกับฟังก์ชัน u นะคะ อันนี้เขียนเหมือนเดิมก่อน ตัวชี้กำลังเปลี่ยนแล้วเนาะ เราลบละ มันได้เป็นลบเศษ1ส่วน2จากนั้นทำการ diff ในส่วนของฟังก์ชัน u diff ตัวนี้นะคะ diff ตัวนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่ ตรงนี้ถ้าเป็นการกระจายการ diff เนาะมันก็คือ diff x ยกกำลัง2บวกกับ diff 4x แล้วก็ลบกับ diff 1ใช่ไหมคะ คำตอบที่ได้ในส่วนของการ diff ตัวนี้ก็คือได้เท่ากับ 2x บวก4ถูกไหมได้ 2x บวก4นะคะเราก็เอามาเขียนต่อตรงนี้นะคะคูณกับ 2x บวก4เพราะ1มัน diff แล้วค่าที่ได้มันได้เท่ากับ0เนาะ โอเคจากนั้นจัดรูปนะคะตัวนี้สำหรับการจัดรูปก็คือในส่วนของตัวที่เป็นตัวชี้กำลังมันติดลบเนาะการตอบตัวชี้กำลังจะต้องไม่ติดลบนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะย้ายไปเขียนในส่วนของตัวส่วนดังนั้นตรงนี้ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับเศษ1ส่วนด้วย x ยกกำลัง2บวก 4x ลบ1ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน2แล้วก็คูณอยู่กับ 2x บวก4พอได้แบบนี้นะคะเราก็เอาตัวเศษคูณเศษเนาะ แล้วก็เอาตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะแล้วตัวนี้ จะเปลี่ยนกลับให้เป็น square root เนาะดังนั้นคำตอบที่ได้นะคะตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ 2x บวก4ส่วนด้วย 2คูณกับ square root x ยกกำลัง2บวก 4x ลบ1ทีนี้จะเห็นได้ว่าตัวนี้มันมีตัวร่วมถูกไหมคะตัวร่วมก็คือเลข2เนาะเราก็ตัดด้วย2ไปนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ ตัดไปเนาะ โอเคคำตอบที่ได้นะคะข้อนี้ก็ได้เท่ากับ x บวก2ส่วนด้วย square root x ยกกำลัง2บวก 4x ลบ1สรุปนะคะเพราะฉะนั้น dy by dx เท่ากับ คำตอบของเราก็คือตัวนี้ ลองเทียบกับค่าผลเฉลยนะคะ เท่ากันนะ โอเคเรียบร้อยข้อที่2